สวัสดีครับ อยู่กับผมคุปเองนะครับ คลิปนี้จะมารีวิว คาราโอเกะฮิตรวมเพลงดังฟ้าสั่งมาร้อง ซึ่งอยู่ในรูปแบบ ดี วี ดี คาราโอเกะนะครับ เนื่องจากมีคนขอมาใน Messenger ส่วนตัวนะครับ เรามาเริ่มกันที่ปกหน้ากันก่อนนะครับ โลโก้มุมบนซ้ายตรงนี้นะครับ ก็จะมีคำว่า Full Stereo Karaoke ดี วี ดี นะครับ แล้วก็จะมีรูป Equalizer นะครับ แล้วก็เป็นแบบม้วนกระดาษนะครับ ก็จะมีคำว่า คาราโอเกะฮิต แล้วก็จะเป็นชื่ออัลบั้มก็จะบอกว่ารวม สามสิบ เพลงดังตามคำสั่งฟ้า อันนี้จะเป็นรูปศิลปินต่างๆที่อยู่ในอัลบั้มนี้นะครับ อันนี้เป็นเพลงแนะนำนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ จี เอ็ม เอ็ม Grammy Grammy Big แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทนะครับ แล้วก็ข้างๆก็มีคำว่า ดี วี ดี Karaoke แล้วก็มีโลโก้ที่อยู่ในวงรีก็คือภาพคมชัดกว่าเดิมเสียงสดใสในระบบสเตอริโอนะครับ ข้างๆก็มีอีกนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ จี เอ็ม เอ็ม Grammy Grammy Gold Grammy Big แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท ถ้าใครเห็นไม่ชัดก็ขออภัยนะครับ เนื่องจากว่า ดี วี ดี คาราโอเกะชุดนี้ผมซื้อมานานแล้วนะครับ ประมาณ ห้าหก ปีได้นะครับ สันปกก็จะแบบนี้นะครับ ก็ให้ไปดูเอานะครับ ข้างๆก็มีนะครับ ข้างๆก็จะเป็นรหัส ดี วี ดี นะครับ ตรงที่เป็นสีฟ้าแล้วก็ตรงสีเหลืองๆก็จะเป็นเดือนและปีที่จำหน่ายนั่นเองนะครับ แล้วก็มีคำว่า Stereo ดี วี ดี Karaoke แล้วก็ชื่ออัลบั้มตรงกลางนะครับ มากันที่ปกหลังนะครับ ปกหลังก็มีคำว่า ดี วี ดี Karaoke Hit แล้วก็ชื่ออัลบั้มอีกเช่นเคย แล้วก็จะมีรายชื่อเพลงทั้งหมด สามสิบ เพลงนี้นะครับ ก็อันนี้ให้ไปดูเอานะครับ ข้างๆขวาสุดก็มี Grammy Gold I love ลูกทุ่ง ดอท คอม สายด่วนลูกทุ่งดอกจันหนึ่งสองสามสอง โลโก้แฟนทีวี แล้วก็ จี เอ็ม เอ็ม Shop นะครับ อันนี้จะเป็นรหัส ดี วี ดี แล้วก็ Copyright Stamp มีบาร์โค้ดมันด้วยนะครับ สงวนลิขสิทธิ์ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผลิต ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วางจำหน่าย สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน สามสิบ เพลง ที่ใช้เพื่อชมฟังและร้องตาม แล้วก็ความยาวในการเล่นโดยประมาณคือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นาที สี่สิบ วินาที หรือว่า หนึ่ง ชั่วโมง ห้าสิบเจ็ด นาที สี่สิบ วินาทีนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าของลิขสิทธิ์และจัดจำหน่ายโดยบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy จำกัดมหาชน ที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์และแฟกซ์นะครับ ขออภัยที่มันไม่ชัดนะครับ เพราะว่าซื้อมานานแล้วครับ ก็เก่าไปตามกาลเวลานะครับ แล้วก็มี ดี วี ดี เก้า Karaoke PAL Color Compact Disc Digital Video รหัสโซน ดี วี ดี All ก็คือสามารถดูได้ทั่วโลกนะครับ แล้วก็โลโก้ Dolby Digital นะครับ อันนี้จะเป็นใบอนุญาตนะครับ ตาปั๊มสีน้ำเงินนะครับ รหัสจะเป็น วทจุดหนึ่งสี่แปดทับห้าเก้า นะครับ มาดูข้างในกันนะครับ แป๊บนะครับ ปกแผ่นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เช่นเคยก็มี PAL Color รหัสโซน All Dolby Digital ดี วี ดี เก้า Karaoke จี เอ็ม เอ็ม Grammy Grammy Gold Grammy Big รหัสใบอนุญาตแล้วก็รหัส ดี วี ดี แล้วก็บทกำหนดโทษตามกฎหมายซึ่งก็ปรากฏอยู่ที่ chapter แรกสุดเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าโลโก้ Home Karaoke และ Karaoke for Commercial ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ซึ่งใช้ครั้งสุดท้ายก็คือกรกฎาคมปี สองห้าห้าเก้า นะครับ แล้วก็ข้างล่างจะมี Copyright Stamp นะครับ สภาพแผ่นถือว่ามีรอยพอสมควรครับ เพราะว่าซื้อมานานแล้วนะครับ ข้างหลังก็เป็นอัลบั้มที่แนะนำนะครับว่าอัลบั้มเหล่านี้คุณมีแล้วหรือยัง แล้วเขาก็บอกได้ว่าส่งตรงถึงบ้าน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม ช็อป ดอท คอม สั่งได้ที่ ศูนย์ สอง หก หก เก้า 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 มาดูข้างในสุดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบทกำหนดโทษตามกฎหมายแล้วก็เครดิตการทำอัลบั้มนี้ แล้วก็มีขอบคุณเป็นพิเศษด้วยนะครับ ว่าขอบคุณใครบ้างนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นรายชื่อเพลงทั้งหมด สามสิบ เพลง แล้วก็เขาบอกได้ว่าศิลปิน อัลบั้ม คำร้องทำนอง แล้วก็เรียบเรียงนะครับ ก็ให้ไปดูนะครับ แล้วเขาก็จะบอกได้ว่า เป็นเพื่อนกับเรามารู้จักกันมากขึ้นได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กรามี่โก พี อาร์ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กรามี่บิ๊ก แล้วก็ติดตามอัลบั้มใหม่ๆของ Grammy Gold ได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ยูเซอร์ สแลช กรามี่โก ออฟฟิเชียล แล้วก็ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ยูเซอร์ สแลช กรามี่บิ๊ก นะครับ ก็ขอจบการรีวิว ดี วี ดี คาราโอเกะชุดนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ